คืนพรุ่งนี้ก็เป็นคืนฮาโลวีนแล้วนะคะ วันนี้เรามาทำเลือดปลอมแล้วก็ทำแผลแบบนี้ เผื่อว่าใครมีนัดปาร์ตี้กับเพื่อนๆจะได้ทำกันเองได้นะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องไปซุปเปอร์หาซื้อกาแฟก่อนนะคะ แล้วก็ซื้อสีแดงค่ะ สีผสมอาหาร แล้วก็อีกอย่างนะคะก็คือแป้งมันค่ะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ เมื่อเราได้ส่วนผสมทั้งสามอย่างที่ว่ามาแล้วเราก็มาเริ่มลงมือทำกันได้เลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็เตรียมเลยนะคะ กาแฟแบ่งใส่ถ้วยไว้ให้พร้อม แล้วก็ตั้งไฟนะคะ เอาแป้งมันไปละลายน้ำก่อนนะคะ แล้วก็เอามาลงต้มนะคะ ให้แป้งมันเนี่ยเกิด เอ่อ ความเหนียวหนืดขึ้นเป็นใสๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็แบ่งใส่ถ้วยไว้ค่ะ คราวนี้เราก็ เอ่อ เอาน้ำร้อนนะคะ มาผสมกับกาแฟนะคะ แล้วก็เอามาผสมกับตัวแป้งมันที่เราทำไว้แล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่สีแดงลงไปเลยค่ะ สัดส่วนก็คือเราผสมไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ลองเทสแตะเนื้อสีขึ้นมาดูนะคะ ว่าได้ตามที่เราพอใจแล้วหรือยังนะคะ เมื่อได้แล้วคราวนี้เราก็มาทดลองทำแผลที่มือกันนะคะ ใช้กระดาษทิชชู่นะคะ แล้วก็จุ่มน้ำให้ติดผิวนะคะ เสร็จแล้วก็ฉีกกระดาษให้มันขาดขาดนิดนึงนะคะ ให้เหมือนกับว่าเป็นแผล รอทิชชู่แห้งนะคะ ก็เอากาวลาเท็กซ์นะคะ มาเอ่อทารอบๆกระดาษทิชชู่เลยค่ะ เสร็จแล้วทิ้งไว้สักครู่นะคะ หรือว่าจะเป่าพัดลมนะคะ ให้กาวมันเซ็ตตัวแห้ง เอ่อ แล้วก็ใช้คอนซีลเลอร์มาทาลงบนกาวลาเท็กซ์ที่แห้งแล้วนะคะ ก็พยายามกดกดกดปิดกาวลาเท็กซ์ไปให้รอบเลยค่ะ เสมือนว่า เอ่อ ตัวกาวลาเท็กซ์นี้เป็นผิวหนังเรานะคะ หลังจากนั้นก็เซตด้วยแป้งฝุ่นนะคะ ให้เนื้อคอนซีลเลอร์แห้งติดผิวไปเลยคราวนี้เราก็เอาเลือดที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่อยๆลงมาแต้มแต้มไปบริเวณที่เราทำเอาไว้นะคะ ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้เอฟเฟกต์ที่เป็นเลือดออกไปเที่ยวปาร์ตี้คืนฮาโลวีนกับเพื่อนๆได้แล้วนะคะ ก็หวังว่าจะชอบคลิปนี้กันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ